วันนี้เรามาทำยาชื่ออะไรเอ่ย
ยาถ่ายกระษัย
ถ่ายกระษัยค่ะ
ร่วมมือหน่อยร่วมมือหน่อยยาถ่ายกระษัยเนาะยาถ่ายกระษัยรู้จักคำว่ากระษัยไหมคะ ความเสื่อม
กระษัยคือความ
ความเสื่อม
ความเสื่อมใช่ไหม
เสื่อมค่ะ
ใช่ค่ะ
เราเรียนไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เราเรียนแล้วเรื่องกระษัยคัมภีร์กระษัยเนาะถ้าเรียนคัมภีร์กระษัยก็คือเรื่องของความเสื่อมแสดงว่ากระษัยเนี่ยความเสื่อมเนี่ยมันเกิดได้ยังไง เกิดได้ยังไงเกิดได้หลายสาเหตุเลย
แก่ค่ะ
อายุ
ตามอายุด้วยตามวัยด้วยมันอายุไม่ใช่อย่างเดียวสิเพราะอายุทุกคนก็เป็นบางคนก็เป็นบางคนไม่เป็นเนาะแต่ว่าเนื่องจากการสะส
พฤติกรรม
มเนาะเหตุจากพฤติกรรมการกินอย่างที่ครูบอกอ่ะง่ายๆเลยเราจำหลักไว้4อย่างกรรมจิตอุตุอาหาร กรรมพฤติกรรม จิตอารมณ์ความเคร่งความเครียดความวิตกความกังวลอุตุการกระทบร้อนการกระทบเย็นอุตุไม่ใช่อุณหภูมิอย่างเดียวนะคือการไปกระทบร้อนกระทบเย็นจึงเป็นเหตุให้ร่างกายเจ็บป่วยนะแล้วก็อาหารนี้ ใหญ่มากเลยนะคนเริ่มเป็นโรคกระษัยกันเยอะไม่เฉพาะคนแก่นะ วัยรุ่นเป็นละเริ่มเป็นกระษัยกันละนะเพราะว่าอาการกระษัยเนี่ยก็คือ ร่างกายทรุดโทรมผอมแห้งสุขภาพไม่สมบูรณ์อันนี้เป็นคำ จำกัดความอันหนึ่ง นะลักษณะที่จะเข้ากระษัยคือป่วยอย่างน้อย1 เดือน ก็คือมันเริ่มกระทบในกองธาตุทั้งหมดละทั้งหลายอย่างละทั้งธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแปรปรวนไปหมดเลยนะจนทรุดโทรมเจ็บป่วยเรื้อรังเราจะพบคำว่ากระษัยอะจะคู่กับคำว่าเรื้อรังบางคนซูบผอมเลยเดินมาแล้วเหมือนโอ้โหแบบ เดินมาแบบค่อมมาเลยอะผอมแห้งเหลือง กินข้าวก็ไม่ได้นะเกิดสาเหตุจากใดก็ได้เป็นได้ทั้งอาการหนักและเบาหนักก็มีหนักแบบนอนแบบนี้ก็มีเบาก็คือเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายเรื้อรังเป็นปีๆรักษายังไงก็รักษาไม่หายเอาพอกินยาก็ดีขึ้นพอไปเว้นไปอีกสักช่วงนึงก็กลับมาเป็นใหม่อีกละ นะ ระยะสุดท้ายมักมีอาการหนักคือสะสมไปไม่ได้รักษาอาการหนักเช่นพวกมะเร็งตับอักเสบผู้หญิงที่เป็นอะไรนะถุงน้ำในรังไข่อันนี้ก็ถือเป็นกระษัยอย่างหนึ่งนะคะ อาการอันนี้อาการเนาะที่เราสังเกตดูว่าคนป่วยมาหาเราอะ ที่เขามีภาวะกระษัยมักจะผอมแห้งโลหิตจาง ปัสสาวะขัดมีสีเหลืองไม่มีกำลัง ผิวหนังซีดเหลืองปวดเมื่อยตามร่างกายแน่นหนักตัวไม่มีแรงมือเท้าชา เป็นกันบ้างไหม มีใครเป็นไหมพยักหน้าเป็น
เป็น
วันนี้ได้ใช้ยาละ กินไม่ได้นอนไม่หลับ กินไม่ได้คือเบื่ออาหารนอนไม่หลับนอนก็นอนไม่สนิทมักสะดุ้งตื่นตีสองตีสามก็สะดุ้งตื่นแล้วนอนหลับไม่สนิทเนาะ
เลยพี่
เหงื่อออกตามฝ่ามืออยู่ในห้องแอร์แท้ๆเหงื่อก็แตกเหงื่อก็ออกตามฝ่ามือเนาะเหงื่อออกตอนกลางคืนนอนตอนกลางคืนนี่อุ๊ยทำไมเหงื่อเราแตกพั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 กอันนี้ก็เป็นลักษณะของธาตุที่ไม่ balance ละไม่สมดุลละ การมีการเปลี่ยนแปลงภายในละนะ ไอหรือไอมีโลหิตนะคะยอกเสียวตามหัวอกชายโครงอันนี้ใครเคยเป็นมายอกเสียว
เคยเป็นตอนเด็ก
มักจะเป็นเรื่องของเส้นพฤติกรรมของเส้นที่เรามักจะนั่งนานๆนั่งผิดท่าหรือไปหกล้มไปอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่ได้รักษาปล่อยทิ้งไว้มันก็เกิดอาการพวกนี้ได้เนาะหรือมีอาการภายในเส้นติดขัดภายในก็เป็นได้ ผิวหนังตกกระตามร่างกายตกกระเป็นกระไม่ใช่กระธรรมดาที่มาแต่กำเนิดแต่มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะตามร่างกายช้ำแสดงถึงพิษในโลหิตมีการสะสมพิษในโลหิตแสดงออกทางผิวหนังนะคะกล้ามเนื้อชักหดและลีบปกติกล้ามเนื้อของผู้สูงวัยก็จะมักจะชักหดอยู่แล้วนะเส้นเลือดก็จะแข็งขึ้นความยืดหยุ่นของเส้นเอ็นก็จะน้อยลงแต่อันนี้ลักษณะคือมันมีอาการชักหดแล้วก็ลีบบางคนเราจะสังเกตเนาะน่องเขาอะสองข้างไม่เท่ากัน ข้างหนึ่งอาจจะลีบ แสดงว่าเริ่มมีปัญหาละแสดงว่าการส่งของเลือดลมของร่างกายคนนะ ร่างกายคน อันนี้ร่างกายคน เลือดลม มันไปไม่ถึงเท้าแสดงว่าด้านนี้เขาสมมติด้านนี้ลีบเนาะแสดงว่าด้านนี้มีปัญหา เราต้องไปหาอีกว่าโอ๊ยเขามีปัญหาจากตรงไหนอันนี้คุณหมอก็ต้องวินิจฉัยแต่นี่เป็นอาการที่เป็นอาการแสดงเขาเรียกว่าอาการแสดงให้เราเห็นว่าเขาเป็นยังไงซึ่งคุณหมอเนาะคุณหมอก็ต้องไปหาเหตุอีกสมุฏฐานมูลเหตุมีมูลเหตุนะมูลเหตุคืออะไรไปกินไปอะไรผิดปกติ มูลเหตุนั้นเป็นเหตุให้อะไรกำเริบหย่อนพิการในปิตตะวาตะเสมหะกระทบในกองธาตุอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราต้องหาสมุฏฐานที่ตั้งของโรคว่าอยู่ที่ไหนที่แรกเกิดของโรคอยู่ที่ไหนแล้วจึงพิจารณาว่าจะใช้ยาหรือการปรับพฤติกรรมข้อปฏิบัติตนอย่างไรให้คนไข้หาย มาดูยา ตัวนี้ก็มียาถ่ายกระษัย อันนี้เป็นการถ่ายกระษัยอย่างอ่อนระบายอ่อนๆถ่ายก็คือเอาออกไป เหมือนกับอุ้ยเอาตัวปัญหาออกไปนะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการถ่ายสิ่งที่เป็นเสมหะ เสมหะที่มันหน่วงที่มันหนักที่มันติดที่มันขัดอยู่ภายในร่างกายออกไปนะก็คือถ่ายกระษัยถ่ายตัวที่ทำให้เกิดเป็นโรคกระษัยเพราะฉะนั้นคนที่เริ่มมีอาการเริ่มเป็นใช้ตัวนี้ได้ นะเริ่มเป็นใช้ตัวนี้ได้ถ่ายจะไม่รุนแรงเป็นยาระบายอ่อนๆนะเพราะจะแก้เถาดานในท้องอย่างที่บอกท้องเราตรงนี้ ถ้าใครเรียนนวดเนาะ ศูนย์รวมของอยู่ตรงนี้หมดเลย นะไม่ว่าจะเป็นเส้นสุมนากระจายออกกาละพาลีอิทาปิงคลาผ่านช่วงท้องหมดเลย ถ้าตรงนี้มีเถาดานเกาะนะในบริเวณช่องท้องในโพรงเนี่ยเยอะๆเนี่ยอะไรเกิดขึ้น การเดินทางของเลือดไม่ใช่เลือดอย่างเดียวเลือดและลมสองอย่าง จะติดขัด เมื่อการเดินทางเลือดลมติดขัดอวัยวะส่วนปลายมีปัญหาบางคนมือเท้าชาอันนี้เจอบ่อยมากเลยคนไข้ที่มีเคสของมือเท้าชาเนี่ยเพราะเขามีเถาดานที่ท้องก็ต้องไปแก้ที่ท้องบางคนต้องนวดท้องบางคนต้องให้ยาระบาย
ๆไม่ดี
ค่ะ
ไม่ดี
มันถึงไม่ได้ ไปดูคนต่อ เลยทำให้ปลายมือปลายเท้าเนี่ยมันชานะคะ พอได้ยินเนาะ
นั่งตรงนี้ไหมคะถ้านั่งตรงนี้ไหมตรงนี้ได้ยินนะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
ย้ายเก้าอี้มาตรงนี้
แก้เถาดานในท้องแก้เส้นเอ็นตึง ก็คือทำให้เส้นเอ็นหย่อนนั่นเองในนี้มีตัวไหนที่มีสรรพคุณทำให้เส้นเอ็นหย่อนคะมีอยู่ตัวนึง สรรพคุณเขียนไว้ว่าทำให้เส้นเอ็นหย่อน
เถาเอ็นอ่อน
เท้าวันเปรียง
เถาวันเปรียงเถาอะไรอย่างเงี้ยนะในนี้มีเถาเอ็นอ่อนเนาะเอาในนี้สิ
ไม่มี
เถาวันเปรียงมีไหนอ่ะมีเนาะ
นั่งค่ะ20
คุณแก้เถาดานในท้องคำว่าเถาดานเข้าใจนะ แก้เส้นเอ็นตึงแก้ปวดเมื่อยทำให้เส้นเอ็นหย่อนดึงยาระบายอ่อนตอนนู้นอ่ะที่พูดถึงนั้นพอดีบอกว่ามีพวกมากมันในลำไส้อ่ะที่เคยผ่าศพอาจารย์ใหญ่ใช่ป่ะ
ไม่เคยหรอกค่ะอาจารย์คือเห็นเพื่อนที่ทำงานนะคะท้องป่องแล้วแบบเหมือนเขาอ้วนๆแล้วมันไม่ลงสักทีอะค่ะ
ทีเนี้ย คืออย่างนี้เราไปเจออะ
ท้องทิพย์หรือเปล่า
ผ่าศพเนาะลำไส้อะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ อันนี้ลำไส้นะ ตรงเนี้ยมันจะมีเหลืองๆเกาะอันนี้นอกไส้นะ
อ๋อ
เกาะมัน
อันนั้นไขมันเหรอฮะ
แล้วมันแข็งมาก เนี่ยเกาะอยู่ข้างนอกเนี่ยแข็งมาก
เกาะข้างนอกเลยค่ะ
ข้างในก็มี แล้วมันก็แข็งมากอันนี้คือศพขอโทษนะคะเป็นของท่านอาจารย์ใหญ่เนาะที่เราดูเนี่ยแล้วก็มาสาวดูโอ้โหแบบแข็งขนาดนี้เลยเหรอทำให้เรากลัว ว่ากินเข้าไปอ่ะ
อย่างนี้เราเรียกพังผืดใช่ไหมจ๊ะ
เอาออกยากนะ ใช่มันเป็นก้อนไขมันเลยค่ะมันเป็นไขมันที่มันแข็ง ซึ่งในแผนไทยเราก็เรียกกลุ่มนี้ว่ามันเป็นเสมหะเป็นเสมหะ
อ๋อ
เป็นเสมหะเสมหะที่จะรวมหมดเลยหลายๆอย่างมันไม่ใช่หมายถึงเลือดอย่างเดียวไม่ใช่เหมือนกันหลายๆอย่างที่มีสภาวะร้อนมามี มาดูลงทองอยู่ไหนคะ ลงทองเจอไหมลงทองทุกคนเห็นลงทองไหมรู้จักลงทองนะ
ไม่สูดนะคะไม่สูด
เธอระวังมือ
ระวังนะคะ
เช็ดด้วยนะคะอย่าเอาเข้าปากนะ
ระมัดระวังค่ะตัวนี้
มันเปลืองใช่ไหม
ลงทองเป็นธาตุวัตถุใช่ไหม
ใช่
สลายตัวง่ายหรือสลายตัวยากคะ
ยาก ง่าย มีสองอย่างนี้แหละ คือหนีเลยเนี่ย
เอาตอบเลยใครเพิ่งเรียนเภสัชไป
ง่าย
ลงทองสลายตัวง่ายหรือสลายตัวยาก
ง่าย
สลายตัวยาก
ทำไมยากอ่ะ
จะได้ผิด
อันนี้ง่ายนะ
ตอบให้ผิดไง
เอามาตอบมาสิตอบมา
เอาเหรอ มันดูสลายตัว
ตอบให้ถูกสิ
เราเศร้าเราเศร้าอย่างแรงสลายตัวง่ายหรือสลายตัวยาก
ง่าย มันดูเป็นผง ไม่รู้ อันนี้เซน
ง่ายเนาะ
เอาไป
ลงทองมีชื่อหนึ่งว่า
ทำความร้อน ลงของ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ คัดนะพี่เจคัดคัด
ยินดีด้วยไม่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 เก็บไว้เลยชอบ
ไม่ใช่แล้ว
แตกต่างกัน
ชอบ
สุพรรณนะ สุพรรณนะสุพรรณนี่ฟังไม่ใช่มันชื่อต้นไม้สุพรรณหันเหลืองเนาะหรือมากเหลืองเอ้ยไม่ใช่โทษทีอันนั้นเป็นกรรมฐานขอโทษค่ะ
อ่าฮะ ครับ
ไม่ใช่ไม่มี
อันนี้ต้องคัดแล้วล่ะ
ไม่มี
อืม ครับผมฮะ
อาจารย์
ครับผมฮะ
แต่พูดก่อนช่วยคัดด้วยนะคะ
อาจารย์ อาจารย์ไม่ทำตามเทคผมจะเก็บไว้ให้หมดเลยแหละ
อาจารย์สับสน สับสนวันนั้นได้ทำกรรมฐานเหลืองไปแล้วเราสะสมไง ขอโทษนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ในยาถ่ายตัวถ่ายอ่ะที่ช่วยถ่ายเก่งๆในนี้เลยอ่ะ
ก็คือลงทอง
เป็นธาตุวัตถุมี 2ตัวคืออะไรคะ ธาตุวัตถุมี 2ตัว
ลงทองกับยาดำ
ใช่
ไหนไหนยาดำข้อที่เท่า
ยาดำยาดำ
เบอร์สี่
ไหร่คะ
สี่ค่ะ
สี่ห้า
14ยาดำกับลงทองในตำรับเนี้ยยาดำกับลงทองเราต้องไปสตุก่อน
ลงทอง
ซึ่งเขาสตุมาให้แล้ววันหลังเดี๋ยวค่อยลองตอนเรียนเภสัชเดี๋ยวเราก็จะได้สตุยาดำกับลงทองกันอันนี้เขาสตุมาให้แล้วนะคะ ส่วนตัวไหนกัดเถาดานบ้างมีสรรพคุณแก้เถาดานบ้างคะในนี้
กระดาษค่ะหัว
หัวกระดาษ
หัวกระดาษอันนึงแล้วตัวไหนอีกหัวกระดาษหน้าตาเป็นยังไงคะเห็นยัง
กระดาษค่ะ ไปไหนนะ
ใช่เก่งมากกระดาษ และอีกอันนึงอะไรคะ
ข้าวเย็นข้าวเย็น
บุก
เขาเย็น
ไม่ใช่
บุกใช่ไหมบุกบุกอยู่ไหนคะ บุกอยู่ไหนบุก
ผมวันนี้ครับ
บุกเขาจะเป็นหนังอย่างเงี้ย นี่บุกนะบุกนะนี่บุกนะ
อ่าใช่ค่ะเผื่ออยากเดิน
อันนี้เก็บไว้นานๆไม่ดีเก็บไว้นานๆแล้วมอดมันจะขึ้น
อันนี้เป็นประเภท
หัวเน่า
หัวเน่า
แก่นขี้เหล็กสรรพคุณอะไรคะ
เป็นขี้เหล็กนอนหลับ
ถ่าย
ขี้เหล็กนอนหลับเอาไงขี้เหล็ก แก้นะ
ใบขี้เหล็ก
อันนั้นคือใบ
แก่นขี้เหล็กแก้กามโรคหนองในแก้กระษัยเลยพวกนี้จะถ่ายเหมือนกัน
อ๋อ
แก่นขี้เหล็กก็ถ่ายเหมือนกันถ่ายกระษัยเหมือนกันนะพวกเสมหะต่างๆที่ไม่ดีออกหมดนะคะชะเอมเทศย้ำนักย้ำหนาในยาถ่ายมักใส่ชะเอมเทศเพราะอะไร
ขี้เหล็กอันไหน อ้าวเมื่อกี้อันนี้อะไรนะ
แก่นขี้เหล็กเห็น
ใส่ทอง
อันนี้เหล็กอันนี้อันนี้แก่ขี้เหล็กเหรอ
แล้วเนาะ
อาจารย์บอกดำ
เอาชะเอมเทศทำไมมาอยู่ในยาถ่ายรสอะไรคะรสอะไร
อาจารย์ใส่ท้อง
หวาน รสหวานทำไมหวานรสหวานและชะเอมเทศมาอยู่ในยาถ่ายตัวนี้จะทำให้ลำไส้ชุ่มชื่นเพิ่มเสมหะในลำไส้เนาะลำไส้ใหญ่ทำให้เวลาถ่ายถ่ายสะดวกคนที่ไส้แห้งๆเนี่ยเราก็ต้องใส่ชะเอมเทศเนาะเวลาถ่ายจะได้ไม่เกิดแผล ไม่เกิดแผลในลำไส้นะคะ พวกนี้ก็ถ่ายหมดเลยมะกาก็ถ่ายนี่ก็ช่วยถ่ายหัวยาข้าวเย็นนี่ข้าวเย็นอะไรคะ ถ้าดูเป็นยาถ่ายกระษัยข้าวเย็นอะไร
เย็นเหนือ
ควรเป็นข้าวเย็นอะไร เหนือเพราะเราเห็นว่าเป็นเหนือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้าวเย็นเหนือมีสรรพคุณอะไรคะ
อันไหนอะ
นอกจากแก้น้ำเหลือง แต่ตอนนี้มันอยู่ในแก้ถ่ายกระษัย
เหลืองเสีย น้ำเหลือง
มันแก้เส้นเอ็นด้วย เนี่ยมีสรรพคุณแก้เส้นเอ็นด้วยนะข้าวเย็นเหนือนะ
แก้น้ำเหลือง อาจารย์คะ
ต่างกับข้าวเย็นใต้
ในยาแก้มะเร็งอ่ะตั้งไม่ว่าจะสูตรไหนก็เห็นมีข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้
ใช่เพราะเขาช่วยในเรื่องของแก้น้ำเหลืองเสียขับพิษน้ำเหลืองเสียออก
ที่น้ำเหลือง
ขับพิษน้ำเหลืองเสียออกแก้น้ำเหลืองเสียนะคะพุพองผื่นคัน
ใส่
แล้วก็ช่วยขับปัสสาวะด้วย
ที่
อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ผักชีลาเทียนดำเทียนดำ จะเห็นในยาถ่ายมีเทียนดำตลอด เทียนดำคืออะไรคะสรรพคุณ
ค่ะ
ยาถ่ายอะไรก็มีแต่เทียนดำตลอด
ขับลม
ลม ขับลมนี่อันนี้ขับลมผักชีลา เทียนดำใครยังแยกเทียนดำกับงาดำไม่ออก เทียนดำกับงาดำต่างกันยังไง
เม็ดแมงลัก เม็ดแมงลัก
เม็ดแมงลักมันรีมันไม่อะแล้วก็มันมีจุดที่หัวด้วยเม็ดแมงลัก
แต่ตอนเนี้ยในสมองมืดด
เทียนดำเทียนดำมันจะด้านด้านผิวมันจะด้านด้านแต่ถ้างามจะออกมันๆลื่นๆแล้วก็เทียนดำมันจะถ้าสังเกตนะคะเรามองนะเชฟเขาอ่ะจะเป็นแหลมๆแบบนี้ แต่ถ้างาเชฟเขาจะโมอย่างนี้
อ๋อ
โหระพาเอ้ยโหระพาหรือแมงลักเขาก็จะ มนแล้วมันจะมีจุดขาวด้วยตรงนี้ เนาะอันนี้เทียนดำสรรพคุณคือขับเสมหะลงสู่คูถทวารเพราะฉะนั้นเราจะเจอเทียนดำในยาถ่ายเยอะแยะเลยที่เขาใส่กับลูกผักชีลาสองตัวนี้ขาดไม่ได้ บางตำรับจะเจอชะเอมเทศด้วยนะเพราะ ว่ายาดำกับลงคอมันออก เมาเบื่อมันออกร้อนๆนิดๆเพราะนั้นก็เลยชะเอมเทศก็จะช่วยไม่ให้ลำไส้เนี่ยมันทำงานหนักเกินไปเพราะสองตัวเนี่ยมันจะลงลึกแต่พอเราสตุแล้วฤทธิ์มันก็อ่อนลงมานิดนึงถ้าในยาถ่ายแรงๆบางตัวเนี่ยเขาไม่สตุเลยเขาจะไม่สตุเลยเพราะฉะนั้นยาถ่ายกระษัยตรงนี้จึงมีฤทธิ์ในการระบายอ่อนๆจะไม่รุนแรงมากใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เด็กก็ใช้ได้โดยเฉพาะ